สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็อยู่ที่ห้องพักโรงแรมนะครับ ก็มารีวิวอาหารคนเดินทางนะครับ เอามาฝากกัน อันนี้จะเป็นจัมโบ้บิ๊กเปานะครับของเซเว่นออกใหม่ครับ อันนี้เดิมเนี่ยอันนี้เคยเห็นแล้วนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วอันนี้ออกมานานแล้วจัมโบ้บิ๊กเปานะครับหมูสับไข่เค็ม อันนี้ผมก็อยู่ที่โคราชนะ ราคาก็ ยี่สิบแปด บาทนะอ่ายี่สิบแปด บาทครับนะฮะแล้วเขาก็ออกใหม่มาสองอันเนี่ยฮ่องเต้เปาหมูสับไข่ต้มนะอันนี้ราคา ยี่สิบแปด บาทเหมือนกันจัมโบ้บิ๊กเปาพิซซ่าไก่ชีสอ่าอันนี้ก็ ยี่สิบสอง บาทครับ ผมวางแว่นตาไว้ให้เทียบเห็นขนาดนะครับมันใหญ่ แล้วก็ไซส์นี้เนี่ยราคานี้เนี่ยมันคนละไซส์กันกับที่เขาอยู่ในตู้นึ่งซาลาเปานะครับที่เป็นตู้ใสๆอ่ะอยู่ข้างตรงเคาน์เตอร์คนขายนั่นน่ะจะเป็นไซส์เล็กกว่านี้ครับอันนั้นจะเป็นไซส์สิบแปดบาทนะครับแล้วก็พวกครีมก็สิบห้าบาทแล้วมีอันแปดบาทก็มีแล้วแต่ตามขนาดนะครับคนละไซส์กันไอ้ไซส์พวกนี้จะใหญ่กว่าครับนะฮะอันนี้จัมโบ้บิ๊กเปานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะฮะเวลาเขาเวฟเดี๋ยวนี้เขาจะออกแบบให้ไม่ต้องเปิดซองครับผมนี่ครับออกมานะครับไซส์นี่เทียบกับขนาดแว่นตานะครับแล้วก็อ่าหนักพอสมควรครับก็หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมก็ขีดครึ่งนะฮะอันนี้ไม่มีกระดาษข้างใต้นะไม่เหมือนซาลาเปาที่ใส่นึ่งลังถึงนะครับจริงๆก็ดีนะเพราะว่าไม่ต้องบางทีผมรีบๆผมก็เผลอกินมุมเข้าไปนิดหนึ่งกว่าจะรู้ตัวกระดาษลงท้องไปแล้วนะครับใครเคยเจอปัญหาแบบนี้มั่งอ่ามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงหอมครับแล้วก็มีไข่เค็มอยู่ข้างในนะฮะใครที่เคยทานซาลาเปาเซเว่นสมัยแรกๆเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ทานสมัยหลังเนี่ยเดี๋ยวนี้ต่างไปเยอะนะครับใช้ได้มากเลยนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเขายังปรับปรุงเทคนิคการผลิตอาหารได้ไม่มากพอครับตอนนี้นี่ถือว่าโอเคครับทำไมรีวิวอาหารพวกนี้เพราะว่าคนเดินทางครับบางทีเราต้องฝากท้องไว้กับร้านพวกนี้นี่ครับชิมอันนี้เทียบก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปกินอีกสองอันนะครับ ใช้ได้ครับ อันนี้ ถ้าใครรีบๆอย่างเงี้ยพกสะดวกแล้วก็ กิน อยู่บนรถได้นะฮะสะดวกแล้วก็อย่างรวดเร็ว เพื่อเดินทางต่อครับ หมูสับนี่มีมากพอสมควรเลยครับ จริงๆเป็นมื้อที่โอเคครับยี่สิบแปดบาทนะฮะ เทียบอันนี้ต่อครับฮ่องเต้เปาหมูสับไข่เค็มนะฮะ ฮ่องเต้นะฮะ ฮ่องเต้หวงตี้นะครับ ก็ เป็นระดับจักรพรรดิจีนนะฮะไหนดูซิว่าเป็นยังไง อ๋อไม่ใช่ไข่เค็มครับเป็นหมูสับไข่ต้มขออภัยครับ เออน้ำหนักร้อยกรัมอันนี้เล็กกว่าอันนั้นตั้งสี่สิบกรัมนะเนี่ยน้ำหนักน้อยกว่า แต่ราคาเท่ากันอ่ะ อืม ต้องดูสังเกตน้ำหนักด้วยนะครับนี่หนึ่งร้อยกรัมใช่แล้วครับ เล็กกว่านี่ นี่คือไซส์ อ่า นี่ฮะ เทียบขนาดเนี่ย นี่ครับเล็กกว่าเยอะนะ ร้อย ร้อยกรัมครับ ครับเห็นนี้ครับ เป็นหมู อัดแน่นๆอยู่ตรงนี้นะฮะ ให้เนื้อเยอะเหมือนกันแต่ว่า ขนาดเล็กกว่านะดูนี่ฮะ เทียบไซส์ นี่ครับเล็กกว่า แต่ราคาเท่ากันครับยี่สิบแปดบาท ผมก็ซื้อที่ตลาดแม่กิมเฮงโคราชเนี่ยมาชิมกันดูครับ หมูสับอันนี้แน่นกว่าไข่มา แค่ส่วนหนึ่งนะไม่ได้มาเยอะ แป้งเนี่ยโอเคพอๆกันครับ รสชาติหมูสับจะออกหวานปลาแล่มหวานอันเมื่อกี้ไม่หวานเท่า ถ้าถามผมตอนนี้เลยนะ ราคาเท่ากันเนี่ย ซื้ออันเนี้ย work กว่า นะฮะ ซาลาเปาหมูสับไข่เค็มนะครับส่วนไอ้ฮ่องเต้เนี่ย ไม่ work เล็กกว่าด้วย ขนาดน้ำหนัก ต่างกัน สี่สิบกรัม อันนี้อร่อยกว่าครับ มาดูอันสุดท้ายของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นพวกอาหารฟิวชั่นนะครับชีส chicken พิซซ่า เดี๋ยวนี้คนชอบอะไรหลากหลายมากขึ้นไม่ได้กินกันแบบตามเมื่อก่อนพ่อแม่กินยังไงก็ตามอย่างนั้นเดี๋ยวนี้คนอยากกินที่เขาอยากจะกินนะฮะจัมโบ้บิ๊กเปาพิซซ่าไก่ชีสนะครับอันนี้ถูกกว่ายี่สิบสองบาท น้ำหนักเท่าไหร่หนึ่งร้อยสิบห้ากรัมหนักกว่าไอ้ซาลาเปาฮ่องเต้เมื่อกี้สิบห้ากรัม นะครับจะเป็นออกสีเหลืองปนส้มนะครับ แล้วก็ ขนาดน่าจะประมาณ เอ่อ เล็กกว่าไอ้ซาลาเปาอันแรกของหมูสับไข่เค็มนิดนึง นะครับ เดี๋ยวมาผ่าดูข้างในครับ เนื้อข้างในออกสีส้มด้วย นะฮะ มีลักษณะเยิ้มๆอยู่นะครับ อืม แล้วก็เทียบสามอันนี้ ลองกัดดูครับ เป็นเหมือน เป็นครีม ครีมพิซซ่า ผสมผักแล้วก็เนื้อ ไก่เนื้ออะไรอย่างเงี้ย สับลงไป ลักษณะไม่ได้เป็นเนื้อชิ้นนะฮะ หอมใบออริกาโน่ หอมเครื่องเทศแบบพิซซ่า แต่สังเกตเนี่ยมันเป็นครีม ได้รสชาติครับเวลาเคี้ยวมี เนื้อไก่เข้ามา แต่ว่า น้ำหนักของอันนี้มันไม่ใช่เป็นน้ำหนักเนื้อนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจะคาดหวังว่าเป็นเนื้อไก่สับมาแล้วปรุงรสอย่างนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นเหมือนกับรสชาติเป็นครีม นะฮะซอสครีมพิซซ่า นี่ครับ ลักษณะอย่างนี้ ถ้าเทียบดูแล้วเนี่ย ความคุ้มค่าเรื่องเนื้อเนี่ยจะน้อยกว่า นะครับ ดูนี่ครับสองอันนี้จะได้เนื้อเยอะกว่า แต่ สองอันนี้ก็ราคาสูงกว่า ด้วย อันนี้ ยี่สิบแปด บาท ยี่สิบแปด บาท อันนี้ ยี่สิบสอง บาทนะครับ ถูกกว่าก็ได้รสชาติ แต่ว่าความเป็นเนื้อความอะไรไม่เท่าไหร่ ต้องถามรสชาติก็หอมพิซซ่าจะมาเป็นซอสนะครับ อาจจะเป็นขลุกขลิกอยู่ข้างในอย่างนี้ สามอันนี้ผมชอบอันไหนสุด ผมชอบอันนี้ครับ บิ๊กเปาหมูสับไข่เค็ม แล้วความคุ้มค่าเนี่ยก็นี้มากที่สุด อันนี้รสชาติจะออกหวานไปนิดนึง แล้วก็ ขนาดเล็กกว่า เกือบ สี่สิบ เครปขนาดเล็กกว่า น้ำหนักน้อยกว่า สี่สิบ กรัม ก็น้อยกว่า หนึ่งในสาม นะฮะ อันนี้เนี่ยกินเล่นๆพอเป็น นั่นได้แต่ความคุ้มไม่ค่อยเท่าไหร่ นะฮะ อันนี้ก็อันนี้ครับจัมโบ้บิ๊กเปา นะฮะพิซซ่าไก่ชีส ส่วนอันนี้ก็ ฮ่องเต้เปาหมูสับไข่ต้ม นะฮะ แล้วก็อันนี้ที่ยังเป็นคลาสสิกอยู่นะครับจัมโบ้บิ๊กเปาหมูสับไข่เค็ม อันนี้ work ที่สุดครับ อยู่ที่ห้องพักโรงแรมครับ ด้านนู้นเห็นหอคอยเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะฮะ อยู่ที่โคราช แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันเป็นอาหารคนเดินทางนะฮะ วิจัยให้รู้กัน สวัสดีครับ